สวัสดีค่ะในนามคริสตจักรพรประเสริฐนะคะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะที่พระเจ้าทรงอวยพรเราไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่นะคะเมื่อเรามีพระเจ้าเราให้พระพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรานะคะใจเราก็จะชื่นชมยินดีนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าในปีที่ผ่านมาที่ข้าพระองค์นั้นพบกับความยากลำบากนานานับประการพระบิดาเจ้าข้าแต่เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีพระองค์เจ้ามีพระองค์ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราทั้งหลายมีพระองค์เป็นจอมเจ้านายมีพระองค์เป็นที่พักพิงพระบิดาเจ้าค่ะเราทั้งหลายจะไม่กลัวถึงแม้ว่าเราจะผ่านภูเขาเงามัจจุราชถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาหนักหนาสักแค่ไหนพระเจ้าสถิตอยู่กับเราพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราขอบคุณพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าค่ะและในช่วงเวลาต่อไปนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าในการที่เราจะร้องเพลงในการที่เราจะฟังพระวจนะของพระองค์เจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าสถิตอยู่กับเราด้วยและขอมอบช่วงเวลานี้ไว้ใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ เราจะมาร้องเพลงชื่อว่านมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจนะคะ เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจของเรานะคะ เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณ เป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหาด้วยความรักด้วยชีวิตสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 ฮา ฮาเลลูยา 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 พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระบิดาในสวรรค์ พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชา นิรันดร์ข้ายกพระนาม ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ยกนามพระองค์ดังธงชัยในท้องนภา ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ข้ายกพระนาม ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ยกนามพระองค์ดังธงชัยในท้องนภา ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ขอบคุณพระเจ้าที่เราสรรเสริญพระเจ้าเรายกย่องพระนามของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในดวงใจและพระเจ้าเป็นความรักของเรานะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรม ยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อ ที่สิบเก้า เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง พระเยซูคริสต์ ที่เรียกว่าพระเมสสโปดก กับ ผู้ที่นำทางเสด็จของพระองค์นั่นคือยอห์นผู้ให้บัพติศมา ยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้น ก็เป็นเพียงให้คนกลับใจบังเกิดใหม่ หันหลังกลับจากความบาป ไม่ได้เป็นความไม่ได้เป็นการรับบัพติศมาที่สมบูรณ์ เพียงแต่ สอนให้รู้ว่าท่าน เป็นลูกของพระเจ้าต้องมีจรรยาบรรณมีศีลธรรม มีจิตใจที่ยุติธรรมอย่าเอาเปรียบอย่าคดโกงแต่เป็นทหารข้าราชการหรือคนเก็บภาษีควรจะทำยังไง นะแต่ผู้ที่มาทีหลังพระองค์นั้น เป็นพระบุตรของพระเจ้า จะทรงให้ท่านรับบัพติศมา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ในข้อที่ ยี่สิบเก้าบทที่ หนึ่งของพระธรรมกิตติคุณยอห์น วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูคริสต์กำลังเสด็จมา ทางท่านนั้น ท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้าจงดู ลูกแกะของพระเจ้าที่เสด็จมาทางนี้ นั่นแปลว่าอย่างนั้นนะครับ ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระองค์นี่แหละที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่าภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมาเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า โอ้ยอห์นผู้ให้บัพติศมานี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แต่บอกว่าจะมีคนใหญ่มา ข้าพเจ้าเองไม่ได้รู้จักพระองค์ อาจจะไม่เคยเห็นพระองค์เพราะ ยอห์นอยู่ แถวภูเขาเป็น ผู้ที่เก็บตัวอยู่ในภูเขาที่คุมลานนั้นแต่ เพื่อให้พระองค์ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่พวกอิสราเอล ข้าพเจ้าจึงมาให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่ยอห์นกล่าวเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณ เหมือนนกพิราบ เสด็จมาลงมาจากสวรรค์และทรงสถิตบนพระองค์ ข้าพเจ้าเอง ไม่รู้จักพระองค์แต่พระองค์ทรงให้ ได้ใช้ข้าพเจ้า ให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ ได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาสถิตบนผู้ใด ผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วและได้เห็นว่า พระองค์นี้แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้า อืมครับ ยอห์นก็เหมือนกับคนเตรียมทาง อาจจะมีบาง บางที่บางแห่งบางคำสอน ทางศาสนา อาจจะสอนเล็งถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ แต่ยังไงก็ดี ก็ท่านจะคิดยังไงก็ตามเถอะครับแต่วันนี้ ยอห์นได้พูดถึงความจริงว่า คนที่มาช่วยโลกให้รอดนั่นน่ะ จะต้องมาประกอบไปด้วย ชำระตัว ในฐานะเป็น เนื้อหนัง จะต้องรับใช้พระบิดา ก็ลงมารับบัพติศมายอห์นบอกว่าข้าพเจ้าไม่สมควร แต่พระองค์บอกว่ารับเถอะ เมื่อข้าพเจ้าให้รับบัพติศมาถ้าท่านเห็นว่านกพิราบเห็นว่า พระวิญญาณเสด็จมาเหนือหรือลงมาถึงผู้ใดผู้นั้นแหละ เป็นใครครับ ผู้นั้นแหละ จะได้เป็นผู้ที่ให้แบบให้ท่านได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วและได้เป็นพยานพระองค์นี่แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้า ยอห์นมีจิตสำนึก และเข้าใจว่า พระบุตรของพระเจ้านี้ ชีวิตจะเป็นยังไง ครับ ในบั้นปลายก็เป็นอย่างนั้นเหมือนที่ยอห์นว่า พระบุตรของพระเจ้าผู้นี้แหละ ที่จะ อภัยความผิดบาปให้เรา และก่อนที่จะรับ ความผิดบาปพระองค์จะสอนชัดเจนว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราในทุกวันนี้ เราอาศัย พูดภาษาอื่นๆนะ ท่องภาษาอื่นๆอาจจะเป็น ภาษาบนคนภูเขาหรือที่ไหนต่างอะไรก็ตามเป็นภาษาที่บางทีฟังไม่ได้ ฟังไม่เข้าใจก็ว่ากันไปแต่เราได้รับการแปลพระคัมภีร์ ในโลกนี้เกือบ ทั้งโลกแล้วนะครับเกือบทุกเกือบทุกทุกประเทศแล้วหรือทุกภาษาแล้ว คนก็สามารถจะอ่านพระคัมภีร์อ่านเรื่องของพระเจ้าได้ เรากำลังอ่านพระคัมภีร์ภาษาไทยเราขอบคุณพระเจ้า และเราอ่านและเราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ยอห์นเป็นคนเตรียมทางเสด็จของพระเยซูคริสต์ คอยวันนั้น ที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว จึงรู้ว่า เขาไม่สมควรจะให้บัพติศมา เพราะว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เพราะสัมผัสได้ แต่บอกจงทำเถอะเพื่อจะได้รู้ว่าการที่จะเป็นคริสเตียนการที่เราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์นั้น จะต้องมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่รับโดยตรงพร้อมกับต้อนรับพระเยซูคริสต์ ยอห์นได้บอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จมา เมื่อเห็นแล้ว ก็ผู้นั้นแหละจะเป็นผู้ที่ให้ท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับ พี่น้องทั้งหลาย คริสเตียนหรือคริสตศาสนา ความจริงก็ไม่ใช่ศาสนาถ้าจะพูดไปเป็นพระกิตติคุณเป็นคำสอนของพระเจ้า แต่เราก็ใช้ภาษาพูดเป็นศาสนาก็ไม่แปลไม่ไม่แปลก แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์กันระหว่างเรากับพระเจ้า แต่พันธสัญญาเดิม ที่เราอ่าน มีชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างหลายตอนแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องความชัดเจน เราจะพูดเฉพาะแต่ต้นคริสต์มาสอย่างเดียวก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดว่าชีวิตของเราจะต้อง ประกอบไปด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ท่านจึงทำการใหญ่เพื่อพระเจ้าในอนาคตหรือปัจจุบันนี้ได้ ท่านจะต้องไปประกาศเพื่อจะตั้งคริสตจักรคือกลุ่มชน เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยก็มีมากมาย ฉลองกันทั้งบ้านนอกบ้านนามันโอ้เยอะแยะเป็นคริสต์มาสมหัศจรรย์จริงๆแล้วบางทีก็ต้องฉลองกัน ในอาคารหลังใหญ่ๆคนนับเป็น หลายพันคนอยู่ในที่เดียวกัน มันมันแปลกเป็นการอัศจรรย์จริงๆนะครับ เอาละนั่นเป็น สิ่งที่ได้ กล่าวไว้ว่า พระคำของพระเจ้านี้จะสำเร็จ เมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ย ไม่ใช่เราอ่านแต่พระคัมภีร์แล้วไม่เข้าใจถึงการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนนั่นผมเป็นคริสเตียนครับ ผมรับบัพติศมาแล้วครับด้วยน้ำ แต่พระคัมภีร์ว่าไม่ใช่ด้วยน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ จะต้องได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย เพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ จะต้องรับพระเจ้าในทางของพระเจ้าที่มีพระวิญญาณอยู่ ดังนั้นคริสเตียนเรา ดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่สอนอย่างครบถ้วนและบริบูรณ์ในบทนี้ ครับในปีใหม่ ท่านสำรวจดูตัวเอง ท่านมี พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือยัง บางคนเป็นคริสเตียนหลายปีแล้ว ยังไม่เข้าใจเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับผู้ใด ผู้นั้นจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คริสตจักรเจริญพระวิญญาณบริสุทธิ์จะดลใจให้ท่านอ่านพระคัมภีร์ได้อย่างชัดเจนและเข้าใจดีว่า พระคำตอนนี้พูดถึงอะไรพูดถึงท่านหรือพูดถึงคริสตจักรหรือพูดถึงปัญหาสังคมหรือจะแก้ปัญหาชีวิตในครอบครัวได้ยังไง ครับ ถ้าท่าน เป็นคริสเตียนแล้วไม่รู้จัก การทรงนำของพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณนั่นน่ะ จะสอนท่านทุกสิ่งทุกสิ่งทุกสิ่ง พระเยซูก็สอนทุกสิ่ง แต่จะไม่ครบทุกอย่าง แต่ที่จะครบก็คือว่าพระองค์ลงมาเป็นพระเมสสโปดก โอ้ยอดที่คนเนี้ยเป็นพระเมสสโปดกคนไทยก็ไม่รู้ว่าพระเมสสโปดก พระเมสสโปดกแปลว่าอะไรแปลว่าลูกแกะครับ ท่านเห็นลูกแกะไหมลูกแกะนี่จะต้องทำอะไร จะต้องถูกตาย ถูกฆ่า เมื่อถูกฆ่าแล้ว ท่านจะได้รับความสมบูรณ์ พระเยซูบอกว่า เราขอบคุณพระเจ้า เราพระองค์พูดเราเรานี่คือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ สิ้นพระชนม์แล้ว รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแล้ว มาประทับอยู่ กับบรรดาผู้เชื่อทั่วโลกท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่ ที่กำลังฉลอง ทั้งคริสต์มาสและปีใหม่ จะเรียกว่ามหัศจรรย์หรือไม่ก็อยู่ที่ว่าท่านรู้ไหมว่าถ้าท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละคือมหัศจรรย์ พระเยซูมาที่ต่ำต้อย เมื่อพระองค์ไปแล้ว เป็นยังไงครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานเต็มที่กับท่านทั้งหลาย จะสอนท่านทุกเรื่องทุกสิ่ง แต่ท่านทั้งหลายต้องรักซึ่งกันและกันนะเออ เพราะความรักนี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะความรักของพระเจ้า มาทางพระบุตร จะข่มเหงพระเยซูคริสต์ จะทรมานจะด่าจะว่า จะแช่งสาปพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าพระเจ้าไม่ถือโทษ แต่ถ้า ท่านดูถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะไม่ยกโทษให้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าไม่ยกโทษให้ อันนี้ท่านอ่านพบนะครับ ดังนั้นเมื่อเราก็เริ่มปีใหม่ ขอให้ท่านรับ องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่แต่เพียงรับบัพติศมารอดแล้วไม่ใช่ ท่านต้องดำเนินชีวิต ตาม คำสอนทุกคำที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ในเรื่องการประกาศ ในเรื่องเสริมสร้างกำลังของคริสตจักร ในเรื่องการถวาย ในเรื่องการอบรมสั่งสอน หลายๆด้านท่านต้องทำให้คริสตจักรเจริญขึ้น ไม่ใช่เจริญทางด้านวัตถุนั้น ต้องสร้างสาวกของพระเจ้า ต้องสอนคน ให้เป็นผู้นำ ถัดจากเราได้ร้อยคนยิ่งดีพันคนยิ่งดี แต่ท่านจะทำยังไงเพราะท่านมีความจำกัด พระคัมภีร์ได้บอกว่า คนที่เกรงกลัวพระเจ้า และต้องการจะรับใช้พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสอนท่านทุกอย่าง ในเมื่อท่านคิดไม่ออกทำไม่ได้โอ้พระวิญญาณพระเจ้าทรงสอนด้วยเถิด ดังนั้นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกเทศนาดีจัง จำพระคัมภีร์ได้แม่น คนนี้ไม่เคยร้องเพลงมาเลย แต่ร้องเพลงเก่งเหลือเกิน เพราะขอพระเจ้าอยากให้ร้องเพลงเก่งเขาก็ร้องเพลงเก่งท่านขออะไรอ่ะพระวิญญาณก็ให้ครับ ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในขณะนี้ พระเจ้ายกโทษในเราแล้วเราเป็นคริสเตียนคงไม่ต้องแช่งด่า แต่คนภายนอกที่เขาไม่รู้จัก เทศกาลคริสต์มาสไม่รู้จักพระเยซูเขาก็ด่าพระเยซูกินข้าวก็ หัวปลาทูจมน้ำตายพระเยซูไม่เคยกินหัวปลาทูไม่มีปลาทูในประเทศนั้น ก็ว่ากันไป แต่ดูถูกพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้ จากนี้ไป พวกเราทั้งหลายเริ่มปีใหม่แล้วนะครับ พระวิญญาณจะสอนท่านทุกสิ่ง พระวิญญาณเป็นคนยังไง เมื่อสอนคนแล้วอ่อนสุภาพเรียบร้อยใช่ไหม บางคนพระวิญญาณเข้า โอ้โหดูเหมือนคนผีสิง อันนี้เราก็ว่าไม่ได้ นะ พูดไม่รู้เรื่อง คนอื่นเขาออกจากโบสถ์ไปแล้วตัวก็ยังดิ้นอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่จะบอกให้ที่ประเทศเกาหลีเขามีกระดิ่ง อันมาเลยนะนะ ไม่พูดเพราะเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่ ไม่จบสักที กดกระดิ่งปิ้ง เงียบเลย เออ เอ๊ะกระดิ่ง กระดิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือ ไม่ใช่ครับ คนที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องเป็นคนรู้จักหน้าที่การงานรู้จักระเบียบ รู้จักล่ำเวลารู้จักความเหมาะสม นี่คือพระวิญญาณที่สุภาพ ไม่ใช่ผีแต่เป็นพระวิญญาณของพระเจ้า ที่พระองค์ทำงานอยู่ในคริสตจักรของพระองค์ ดังนั้น บางครั้งบางแห่ง เขาชอบไปขโมยลูกแกะตามโบสถ์อื่นๆ ต้องให้พูดรัวลิ้นเหมือนเขาต้องเต้นเหมือนผีสิงอย่างเขาเนี่ยเออนั่นแหละคุณได้รับพระวิญญาณคุณไม่ต้องมาอยู่กับคริสตจักรของสภาไปอยู่กับคริสตจักรผมไอ้อย่างนี้เป็นนักเทศขโมยเป็นหมาป่า ก็อย่าไปเชื่อไอ้หมาป่าพวกนี้ ไอ้นักเทศแบบนี้เขาเรียกไอ้พวกหมาป่า อะไรวันนี้ไม่ได้ด่าใครนะครับถ้าใครเป็นหมาป่าก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับผมเพราะหมาป่านี่มันมาไม่แอบขโมยใช่ไหมจะเผลอไม่อะไรเมื่อเอา ถ้าไปแล้วไปโบสถ์เขา ไม่คืนสิบรถเดี๋ยวเขาบอกคุณนี่ไม่สัตย์ซื่อไม่ต้องอยู่เอ๊ะ มันเอาอะไรกันแน่เอาคนที่ประกอบไปด้วยพระวิญญาณหรือ ต้องถวายเยอะๆหรืออะไร อันนั้นขอในปีใหม่นี้ให้ท่านคิดใคร่ครวญดีๆอย่า หลงไปจากคำสอนถ้าท่านรู้พระวจนะอย่างถ่องแท้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกว่าคนไหนหลอกท่าน คนไหนเป็นคริสเตียนที่น่าจะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน คนไหนที่ควรจะให้อภัยแต่คนไหนเป็นหมาป่า ผมครับเป็นศาสนาจารย์เป็นคริสเตียน บางทีในมีคราบหมาป่าใส่เสื้อศาสนาจารย์เข้ามาก็ด้วยก็มีนะ ใช่ไม่ใช่มีนะอ้าวเอาละวันนี้ก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาถ้ากระทบกระเทือนใจใคร ก็ช่วยไม่ได้เพราะเราต้องการให้คริสตจักรมีความรักซึ่งกันและกันและ ความรักนั้นยิ่งใหญ่ ให้อภัย และความรักนั้น อย่าลืมครับไม้กางเขนเนี่ย ตรงนี้รักพระเจ้าโดยสิ้นจุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดความคิด สิ้นสุด ความจำ <laughs> จำเรื่องที่พระเยซูสอน นะจำทุกคำ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เราจึงจะไม่มีเรื่องดูถูกกันละหองละแหง แม้แต่ในชีวิตส่วนตัวครอบครัวขอให้ท่านได้ฟังพระวจนะแล้ว พระเจ้าทรงนำข้อคิดของท่าน ข้าพเจ้ารู้ดีว่า คนที่ฟังคำเทศนาของข้าพเจ้าในวันนี้อาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่เข้า <laughs> ไม่เข้ากระเป๋าไม่ใช่ไม่เข้าใจ ไปว่าเขาแล้วว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก็มีไม่มีรายได้เข้ากระเป๋าที่พูดแบบนี้ ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนมาเนี่ยเดี๋ยวนี้อายุ มันจะเท่าไหร่แล้วท่านก็รู้เห็นหน้ามันเหี่ยวเนี่ย ก็ รับใช้พระเจ้าก็คนก็รับบัพติศมา และยังมีคนเชื่อใหม่อยู่เรื่อยๆและยังเกิดคริสตจักรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่เคยไปแย่งลูกแกะของใคร ไม่มี ดังนั้น อย่ามาพูดกันเลย พระเจ้าทรงรู้ ถ้า แย่งลูกแกะไปแล้วอย่าคิดว่า ไม่คืนสิบลดไปเลยไม่ใช่ต้องเลี้ยงเขาให้โตสิ ก็เอาเอาไปแล้วนี่ ไม่ใช่เห็นแก่เงินแก่ทองหรือสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ดังนั้นก็ฝากความคิดไว้กับพวกเราทั้งหลายว่า เรารักคริสตจักร ต้องทำคริสตจักรให้เจริญ ให้คนอื่นเจริญกว่าเรา เพื่อเราจะเจริญร่วมกัน เห็นเขาเจริญอย่าอิจฉาเห็นเขารวยอย่าอิจฉาเห็นเขาดีอย่าอิจฉา แต่เราต้องพิจารณาตัวเองว่า เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราก็ หนีความทุกข์ยากไม่พ้น แต่ถ้าเราเชื่อพึ่งในพระเจ้าจริงๆแล้ว พระพรมีอยู่เสมอ หันซ้ายหันขวาพระพรอยู่ใกล้ๆตัวท่านแล้วขอพระเจ้าอวยพรในการฟังวันนี้ครับขอร่วมใจอธิษฐาน พระบิดา ข้าพระองค์ทั้งหลาย อยากจะปรนนิบัติพระองค์ และเสริมสร้างกันทุกคณะนิกาย เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เป็นคนที่สอนสัจธรรมตรงไปตรงมา จริงก็ว่าจริงใช่ก็ว่าใช่ อะไรที่ไม่ถูกต้อง และพลาดไปแล้วข้าพระองค์ขออภัย แต่คนอื่นจะสอนยังไงนั้น ขอพระเจ้าเมตตา ถ้าสอนถูก หรือสอนผิดแล้วแต่ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้มาตัดสินผู้หนึ่งผู้ใด แต่ข้าพระองค์จะทำในสิ่งที่ดีจากปีใหม่ที่จะถึงนี้ จนตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้ามอบถวายทั้งกายใจปรีบูชา ผู้วายชีวา ช่วยข้าพ้นจากบาปพลัน โปรดทรงปราณี ให้มีแต่ความสุขสันต์ ดำเนินชีวัน ทรงทันขอนำมันข้า ข้าขอถวายสิ่งดีทั้งหลายแด่องค์ ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้ามอบถวายกายใจวาจาแด่องค์ ผู้มีด้วยความยินดี ทำตามพระทัย โปรดเปิดดวงใจ พึ่งในพระคุณเมตตา ตลอดชีวา ขอนำความสุขสมบูรณ์จะอยู่แห่งใด พระพรอำนวยเพิ่มพูน ปวงชนเกื้อกูลสรรเสริญเทิดทูนทรงทัน ข้าขอถวายสิ่งดีทั้งหลายแด่องค์ ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้ามอบถวายกายใจวาจาแด่องค์ผู้มีด้วยความยินดี ทำตามพระทัย